ท่านโฟท่านโฟท่านโฟทำไมคลิปสั้นจังเลยฮะ
ต่อยปะครับ
เลสสวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพิชนะใน Minecraft ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
Terraria ครับ
ไม่ต้องแก้
ท่านโฟท่านโฟท่านโฟทำไมคลิปสั้นจังเลยฮะคลิปสั้นจังเลยฮะ
เล่นเองไหมครับ
แล้วถ้าเกิดมีเด็กถามมากๆท่านโฟทำยังไงครับ
ต่อยปะครับ
แต่วันนี้เป็นวันสำคัญเพราะว่าเราจะต่อกรกับ Wall of Flesh นั่นก็คือกำแพงด่านสุดท้ายก่อนจะไป Hard Mode นะครับแน่นอนว่าวันนี้เราได้ความร่วมมือจากทุกๆคนไม่ใช่แค่ท่านโฟนิวโบเดอะนินจาฮิบะมี5รูและสามีอันเป็นที่รักของผมนะครับ RX เวลิซังเฮ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ ไม่ได้แล้วไม่มีสามีอีกคนนึงมาต้องซ่อนวิลิซังก่อนวิลิซัง
ผม
เราทำเป็นไม่รู้จักกันนะ
ไม่รู้จักไปเลยก็ได้
เฮ้ยตายรถไฟชนกันรถไฟชนกันนี่เดี๋ยวผมจะพาไปนี่บ่อน้ำอมฤตของท่านโฟนะครับรู้จักท่านโฟปะเนี่ย
ใครอะครับ
อ้าว ลบหลู่ท่านนะจะโดนท่านโฟแสดงอิทธิฤทธิ์ท่านโฟครับ
ต่อยปะพี่
มาดื่มน้ำบ่อปลาอมฤตก่อนอ่ะลงไปก่อนที่เราจะไปบวก Wall of Flesh นั้นเราจะพา EM ชำระล้างไม่ใช่ disconnect เล่นใหญ่ให้เราอ่ะ
แม่ เสียเวลาไหม
เดี๋ยวเราจะเริ่มเรียก Wall of Flesh มาจากด้านซ้ายเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับข่าวตอนที่แล้ว EM อันนี้ RX วิลิซังวิลิซัง
ผม
มานี่หน่อยผมอยากจะแนะนำให้คุณรู้จักนี่ไปไหนเลย วิลิซังนี่ EM นี่วิลิซังเขาเป็นคนญี่ปุ่น เอาคุยสิครับ
ไม่เอาเรานึกออกอย่างเดียวอะ
นึกอะไรอ่ะโอ้คุณภาษาญี่ปุ่นเขาไม่ได้คุยอย่างนั้นเขาคุย MID ในระหว่างที่ทุกคนกำลังวิ่งหนีบอสกันนั้นเดี๋ยวเราจะสร้างรูปปั้นรูปปั้นรูปปั้น โอ้ยจะได้สร้างไหมเนี่ย จากน้องพานุเมธพีรพงศ์ศักดาเขาบอกว่าอยากให้สร้างรูปปั้นเจ๊ก๊อปปี้เพื่อส่งความรักแห่งพี่น้องต่อเจ๊ก๊อปทำไมผมต้องรักด้วยเดี๋ยวผมค่อยสร้างตอนจัดการบอสเสร็จแล้วกันนะครับเอาล่ะทุกคนรอผมเกิดใหม่ก่อนแป๊บหนึ่งไปไปไปอ้าว นี่มันกันดั้มปะเนี่ย
ผมเป็นล็อกแมนครับ
คุณอินดอร์ทำไมคุณไม่กลับไปสร้างที่บ้านที่ Minecraft อะครับ
โอเคครับผมไปก็ได้
เอ้ยเดี๋ยวใจเย็น ผมพร้อมแล้วผมพร้อมแล้วที่รักทั้งสองคนพร้อมไหม EM
พร้อมค่ะ
สังเวย EM กระโดดลงไปอะ ไม่ทันละ มันมาแล้ว ดูหลังด้วยดูหลังด้วยดูหลังหลังมีมอนหลังมีมอนโอ้ชิบะมี5รูเธอเก่งมาก เธอคาดการอนาคตได้ ผมมองไม่เห็นศัตรูเลย เฮ้ยดูจากระยะทางแล้วยังไกลอยู่โอเควางมาแล้ว ท่านโฟครับคิดว่าตอนนี้เราจะชนะไหมครับท่านโฟ
ต้องชนะให้ได้
ไอ้ตกทำไมตรงนี้ระวังตกครับระวังตกครับ ไม่
จะตายแล้ว
รอผมก่อน เร็ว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 
โอ้ตันแล้วสุดทางแล้ว
หมายความว่ายังไงสุดทาง
สุดทางแล้วไง
เอาเรามาเริ่มกันใหม่ EM
ว่าไงจ๊ะ
ขอตังค์หน่อย
ใครยังเลือดไม่เต็มบ้างครับแบ่งความรักเท่าๆกันนะครับ
อุ้ย อุ้ย
เอาอันนี้ไปด้วยครับผมมอบ ของตกทอดให้ครับ
อะเลดเคปขอบคุณครับท่านอาจารย์แผนการดังต่อไปนี้เราจะไปสร้างแพลตฟอร์มขยายต่อเพื่อจัดการบอส Wall of Flesh และแน่นอนว่าสิ่งที่ท่าน EM เอามาให้ผม ผมจะขอบคุณเป็นอย่างมากไม่อยากจะเชื่อท่าน EM ส่งมอบหัวใจให้ผมตอนนี้หัวใจ ผมเต็ม400แล้วไม่ต้องเสียเวลาไปหาเอง EM ครับ
ครับ
ไหนๆคุณก็มาแล้วมาสร้างรูปปั้นเจ๊ก๊อปปี้หน่อยครับพี่สาวผมอะ
ใช่ครับ
ยินดีต้อนรับสู่แกลเลอรี่ของผมเองแล้วอันเนี้ยสวยงามไหม
อะไรอะครับ
ไก่ไง
อ๋อนี่ไก่เหรอ
เฮ้ยคุณอย่าลบหลู่นะ
ตายก่อน
สิ่งก่อสร้างภาษาอังกฤษว่าอะไรครับเอา
Make thing ครับ
construction โอเค เอาสร้างเร็ว10 9 5 2
บังผมดิ
โอเค1 0เฮ้ยสุดยอดจริงๆเจ้าก๊อปปี้เรา
มาวันนี้เราจะต้องไป
เรียบร้อย
hard mode กันให้ได้นะครับ
เฮ้ยท่านอาจารย์ผมพูดอย่างนี้แล้วก็
ใจปลุกใจ
ปลุกใจอ่ะท่านอาจารย์ให้ผ้าคลุมสีแดงกับผมมาอย่าบอกว่าผ้าคลุมนี้เคยคลุมของด็อกเตอร์สเตรนจ์มาก่อน
ผมนั่นแหละ
นี่คือเฮานี่แรงเฮา มันคือความจริงที่ได้เจอ เจ็บปวดทรมานลึกลงข้างในใจ
เฮ้ยรำคาญจริงๆเลยแมลงค้างคาวมะเขือเทศเนี่ย
<laughs> นึกว่าดาว Are you ready everybody?
Yeah!
I can hear you.
Aye, Captain!
ลองได้นะ พร้อมๆครับเอาเลยครับ
อ้าว
อ้าวมาแล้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 วโคตรจังหวะซิทคอมเลยเมื่อกี้นี้ ทางออกอยู่ด้านขวามือนะครับกรุณาตรวจทรัพย์สินของท่านด้วยนะครับ
นั่นของผม
เฮ้ยมอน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  ระวังครับระวังครับเดี๋ยวผมเคลียร์มอนข้างหน้าให้ครับ เหลือ 40,000 แล้ว
39,000แล้ว 38,000
ระวังให้ดีครับระวังให้ดีติดครับอย่ากระโดดนะครับตรงนี้
ว้า
ท่านโฟแข็งใจไว้
29,000จะ 29,000แล้ว
ไปครับไปครับไปครับ ผมเคลียร์ทางให้ครับลุ้นไว้ อินทารุกีข้างหน้าเคลียร์ไหม
เคลียร์ครับเคลียร์ไม่มีมอนครับข้างหน้าเดินไปดูให้แล้ว
มันใกล้ตายแล้วเลือดมัน 22,000
เอาละไทยเลย
800 700
เฮ้ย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 
หนึ่งเอาตายแล้ว
ผมไม่อยู่ในเหตุการณ์ แต่อย่างน้อยผมก็ได้ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับทุกคน
พร้อมหมดแล้วจะไหมครับ
ยังผมยังไม่เก็บของโอ้ในที่สุดก็ได้ของมาเปิดมาได้แล้วครับ ได้ Demon Heart กินแล้วเพิ่มช่องในการสวมใส่เหรอ
อะไรจ้า accessory
รู้จักพี่ค้าวไหมครับ นี่ไง
ว้าว
แต่มันเบา
พี่ขาวจาก Final Fantasy นี่นะพอเราจัดการ Wall of Flesh เสร็จเรียบร้อยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับโลก Terraria ของเรา
ซอมบี้กากๆทั่วไปก็จะตีคุณแป๊บเดียวตายฮะ
ว้าว
ค้างคาวในถ้ำครับตัวเล็กๆครับ
ครับ
ตีทีเกือบ100ฮะ
เลิกเล่นทันไหมเนี่ย
ใครทุบนั่นล่ะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
มันคือการทุบโต๊ะคราฟใน Corrupt World ให้แร่เกิดครับแต่ทุบมากไปโลกเราก็จะเละครับ
เอาละวันนี้พวกเราทำได้ดีมากๆถึงผมจะตายบ่อยก็ตามเอาละครับคุณผู้ชมครับเอาไปว่า Minecraft Terraria คงต้องขอตัวลาไปก่อน
มาเรียเฉยๆ
Terraria นะฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ตามด้านล่างข้างๆนี้ด้วยครับครั้งต่อไปเราจะไปผจญภัยลงไปข้างใต้ล่างอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปขุดแร่หาแร่ที่ดีกว่านี้ตอนนี้เกมของเราจาก Expert เป็น Hard Mode แล้วคือยากกว่าเดิมตามที่ EM มันบอกนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครอยากให้ลุงพีสร้างอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับแล้วเจอใหม่ครั้งต่อไปกับ Terraria บ๊ายบายครับ
Fly to the top. Nobody can push us down. Let's rise like an oak. We fear no ox or any soul.